โอ้เรียบร้อย งานด่วนได้เดี๋ยวนี้ บางอย่างถึงจะรักขายก็แล้ว3ท่อ บ่ครบจักเทื่อ
ธรรมดาตัวนี้ธรรมดาตัวนี้2 มิล 5
ทำได้ได้2 มิล 5ตัวนี้ได้3 มิลโอ้จุด
เออ 3 มิลเลยเจ้า
ของแท้ของแท้เออนี่แหละมันยังใช้ได้โดนๆ
นี่เด้นี่ธรรมดามัน เป็นตัวนี้2 มิล 5 ธรรมดามันเออเพราะมันหนีกันอยู่เด้
โอ้2 มิล 5 เออต่างกันอยู่
ไปใกล้ๆอยู่เด้ อืม
โอเคครับผมก็มาฮอดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ให้บาวแม็กนะครับทำการตั้งฐานนะครับผมตัวนี้เป็นแบบ ที่ซื้อมือสองมาครับ มาทำการท่าครับโอบน้ำมันครับผมขั้นตอนแรกในการ รอนะได้แบบมาใหม่ต้องทำการโอบน้ำมันก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะ นี่โอบทั้งฐานทั้งข้างนอกข้างในนะโอบให้เบิดนะครับบ่ต้องย่านเปลืองเนาะ ให้มันเปียกช่ำๆไปเลยนะ มาอะไร <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีทุกความเป็นพี่น้องทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยครับผม กาเมื่อนี้ครับผมมาทำการตามหาแบบหล่อนะครับ แบบหล่อที่ผมสั่งนะครับให้ลูกค้าโมเมนต์ที่ สั่งช่างครับผมช่างสมัยครับปงไฮครับทำให้นะตอนนี้ก็เดี๋ยวสิมาเอาแบบนะครับตอนนี้มากับ เท่าแก่ใหญ่ครับเซียวีครับเท่าแก่ใหญ่ครับผมก็เดี๋ยวสิไปครับผมไปเบิ่งว่ามันแล้วหรือยังครับผมเพราะว่าได้ยินเพิ่นว่า โทรมาบอกว่าแบบรอแล้วแล้วว่าซั่นเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่า แล้วจักอันนะเพราะว่าผมจะต้องใช้งานด่วนนะผม แบบรอที่สั่งนะครับจะเป็นแบบรอขนาด50x40นะครับ ก็เดี๋ยวไปถามเบิ่งว่าแล้วยังหรือจังไดหรือเข้าผิดซอยหรือถึกซอยบุนี่ คือมีแต่ปลาแท้ล่ะบัดนี้ เฮ้ยน้อง พ่อมาถูกทางไหมลูก
ไม่ถูก
ไม่ถูกตายแล้ว น่าจะถูกโอ้นี่น่าจะถูกแล้วนี่ตรงที่มี ไอ้สุนัขตัวดำนะหมาดำอยู่นี่น่าจะใช่ ถือบ่เนาะบ่เดี๋ยวเนาะมาถือบ่เนาะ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  โอ้ถูกครับนี่เคยมาอยู่ครั้งหนึ่ง ช่างสมัยโอ้นี่ดี ถึงแล้วครับ ยิ่งเจริญการช่าง ช่างสมัยนะครับผม นี่แบบเราของเรา ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอ้เรียบร้อย งานด่วนได้เดี๋ยวนี้ บางอย่างถึงจะรักขายก็แล้ว3ท่อ บ่ครบจักเทื่อ3 50x40 ถามไปรถ เด็กหน่อย โอ้ เบิ่งโรงงานกัน เบิ่งโรงงานยิ่งเจริญกัน โอ้ตัวนี้ที่กำลังขึ้นโครง นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ ไปเบิ่งกันลูกไม่ต้องเข้ามาเด้อ พ่อจะมาดูแบบ ก่อนแบบของพ่อก่อน
ตัวนี้มันเดี๋ยวตัวในกับขามัน
ตัว เหลือที่ตัวในกับขานี่บ่ฐานมัน
นี่ขามันกำลังตีอยู่
เอาเจ้าซื้ออันเล็กเป็นแผ่นนี่มาตัดนั่นสิเลยบ่
ตัวนี้ขอบในมัน แม่น
อ๋อข้อยนึกว่ารีดโค้งเอาได้เดี๋ยวนี้
ตัด
บ่แม่นรีดโค้งเอาบ่
ก็ไม่ได้เรียกเครื่องม้วนของอยู่
อ๋อ
นี่เครื่องม้วนของหลังบ้าน
ครับครับ
ก็ตัดเป็นชิ้น
โอ้ถ้าเป็นแผ่นตรงๆนี่บ่นึกว่าเอาแผ่นนึกว่าเอาเหล็กแผ่นนี้มาแล้วก็ขีดแล้วก็โค้งตัดตามโค้ง
บ่แล้ว
ต้องรีดเนาะ
ตัดสักกัน
เออ
มันเป็นแผ่นใหญ่มากเอามาซอยทีนึงขนาด เป็นขนาดไทยขนาดมัน
เออ
เอาไปม้วนม้วนว่าตัวไปม้วนเบิดแผ่นยังมาตัดบ่ได้
บ่ได้อะนะ
เออมันติน้อยใหญ่
เออถ้ามีคนโทรมาเฮ็ดนี่เฮ็ดให้อยู่บ่
เฮ็ดเออแนะนำมาโลด ให้เปอร์เซ็นต์เดียว
ครับขอบคุณครับ
แนะนำมาโลดให้เปอร์เซ็นต์เดียว
พอละเนี่ยนะมีคนถ้าคนที่สั่งนี่สนองเดี๋ยวติดต่อให้เนาะ
เออติดต่อมาโลด
ของแท้ตัวนี้ราคาย่อมเยาคุยกันได้
ราคาคุยกันได้
แบบเสาแบบหยังก็เอาอยู่นี่ที่ซ่อมก็ได้รับซ่อมก็รับ
เออซ่อมก็ซ่อม
<laughs> แต่
ของเจ้าน่ะได้เหล็ก3 มิลอยู่เด้
ใช่3 มิลหมด
ของเจ้าได้เหล็ก3 มิลเพราะ มันอันนั้นมันมีเหล็กซุ่มนี่มันเฮ็ดบ่พัก ก็เลยเจ้าเลยบ่ไปซื้อได้เอาเหล็ก3
อ๋อ
มิลเฮ็ดให้เลย
โอเคโอเค
ธรรมดาไปเลยตัวนี้ธรรมดาไปเลย2 มิลหา
ทำได้ได้2 มิลหาตัวนี้ได้3 มิลโอ้ตัว
เออ 3 มิลเลยเจ้า
ของแท้ของแท้เออนี่แหละมันยังได้ใช้ได้โดน
นี่เด้นี่ธรรมดามันเป็นตัวนี้2 มิลหาธรรมดามันเออเพราะมันหนีกันอยู่เด้
ๆโอ้2 มิลหา เออต่างกันอยู่
ไปเป็ดไกลๆอยู่เด้ อืม
เข้าท่าอยู่สนะ ยังเหลือนี่ละเดี๋ยวเสาไฟฟ้า
เออ
เสาไฟฟ้าเดี๋ยวสิมาสร้างน้ำอยู่เดี๋ยว
อืม
เบิ่งกันหาหม่องว่างหาหม่อง เคลียร์พื้นที่ให้มันได้กัน
อืม
เดี๋ยวเสาไฟฟ้า ซ้ำนี่ละมั้งเนาะ
นี่เด้เจ้าว่า
อืม
นั่นเจ้าไปเบิ่งนั่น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 จะขี่ไก่แล้วต้นแห้งน้อยนั่นนั่นต้นนั้น10 เส้นน่ะ
อืม
ยาวๆขามทาง
ตัวนี้ก็
นี่ตัวนี้ทำเจ้าว่านี่
อืม
ตัวนี้นะ
สิได้มาสั่งแบบเราอยู่
อืม
ลบเหลี่ยมเป็นเสาไฟฟ้าธรรมดานี่เนาะ
อืม
ตัวนี้เท่าไหร่ก็10 12บ่
แม่น
12 6ไอ้5 นิ้วเทิง5 นิ้ว ข้างล่างเท่าไหร่
15
ข้างล่าง6 นิ้ว
อืม
ซ้ำนี่แหล้วก็สิพอดี
แต่ว่ามันบ่สวยหลาย มันมีแต่ว่ามันบ่สวยหลายเท่านั้นล่ะ
อยู่ในหัวในสวนไหม
บ่ได้เงินให้ลูกสาวลาไปโรงเรียน
โอ้ได้ขนมไปพร้อมสร้างก็เฮ็ดเองขนมก็ได้ขนมเอิ้นหยังขนมขนม
อันทั้งวัน
ทองม้วนเนาะ
อืมทั้งวัน
เออได้ขนมแล้วไปอาลาดเลย โอเคครับผมก็เอาขึ้นรถไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับแบบรอของเฮานะครับผมแบบรอขนาดเท่าไหร่40ไม่ใช่50 คูณ 40เนาะ มาเอาอยู่ร้านยิ่งเจริญการช่างเนาะร้านไอ้ของช่างสมัยนะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจติดต่อก็ ติดต่อทางผมมาได้เดี๋ยวผมสิให้เบอร์ไว้เด้อ ราคาก็ย่อมเยาครับเป็นกันเองนะครับผมตัวนี้ผมได้มาในราคา 4,000 บาทนะครับผมเป็นเหล็ก 2.5 มิลแต่ว่าช่างสมัยบอกว่าของผมได้เหล็กพิเศษก็คือได้เหล็ก3 มิลนะฮะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ด อันมันเหลือจากเขตบ่อพักนะ เหลือจากเขตบ่อพักก็เลย ได้มาเฮ็ด ไอ้ท่ออันนี้ให้ผมนะครับผมก็ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วครับผม ก็พิกัดนะครับสำหรับผู้ใดที่อยู่แถวบึงกาฬเนาะ ก็สามารถ เข้ามาเบิ่งนะครับมาเบิ่งในผลงานเราเฮ็ดไว้หลายครับเฮ็ดไว้หลายร้านเราเสาใหญ่ในเซกาในบึงโขงหลงก็ เอาน้ำเหล้านี่แหละครับผม ซ่อมพิมพ์รับซ่อมพิมพ์รับทำพิมพ์ใหม่นะครับรับทำเบิดนะครับผมช่างสมัยครับผม ก็อยู่บ้านโป่งไห้เนาะ ก็ ออกจาก ถ้าเฮาอันตั้ง GPS มาก็อยู่ สถานีตำรวจภูธรนะครับหลังสถานีตำรวจภูธรตำบลโป่งไห้นะครับผม ก็นี่เส้นนี้ครับผมแล้วก็ฮอดสามแยกแล้วก็ ออกมาบริเวณนี้นะครับผมนี่สามแยกนี่ข้างหน้าก็จะเป็นนี่ครับข้างหน้าจะเป็นสถานีตำรวจนะสถานีตำรวจโป่งไห้นะครับผมมาเส้นเซกานะครับเซกาโป่งไห้มัน ก็ต้องได้เลี้ยวขวาเข้ามานะครับผม โอเคครับผมก็มาฮอดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ให้บาวแม็กนะครับทำการตั้งฐานนะครับผมตัวนี้เป็นแบบ ที่ซื้อมือสองมานะครับมือสองก็ซ้ำมือหนึ่งเลยครับผมได้มา 3,000 ครับ ตัวนี้ได้มา 3,000 นะ ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยซื้อมือสองนะครับ ราคามือหนึ่งตัวนี้ 4,000 ครับผมลดลงไป 1,000 บาทนะ ได้มาครับตัวนี้ก็ให้บาวแม็กทำการวางฐานนะเดี๋ยวจะทำการรอนะครับผม อ่ะเอามาเร็ววางฐานจะได้รอ แกะมะเร็ง ผสมเหนียวๆเลยเด้อ เป๊ะมาเอาทานน้ำมัน ทาน้ำมันโอบไปเลยเด้อ เดี๋ยวให้บาวแม็กทำการประกอบนะครับว่ามันจะเข้าลักษณะใดนะ ไอซอยป่ะครับ ไอซอยอยู่ป่ะ โอ้ยเอาซอยกับซอยใช่ไหม โอ้ตัวดูหนักดิ3 มิลนะเหล็ก3 มิล เพิ่นเห็นให้เหล็ก3 มิลฮะ มันเหลือว่าซั่น มันเหลือจากการเฮ็ดบ่อพักเขาจะมาสร้างบ่อพักเรา เอามาเอาถ่านมาก่อนเลยได้บ่บ่ได้ก็เอามายกลงเท่านั้น โอเค เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะทำการประกอบก่อนเด้อเดี๋ยวประกอบให้เบิ่งก่อน มาทำการทาครับโอบน้ำมันครับผมขั้นตอนแรกในการ หล่อนะได้แบบมาใหม่ต้องทำการโอบน้ำมันก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะ นี่โอบทั้งฐานทั้งข้างนอกข้างในนะโอบให้เบิดนะครับบ่ต้องย่านเปลืองเนาะ ให้มันเปียกช่ำๆไปเลยนะเพราะว่าเขาสิทาแค่เทื่อเดียวนะด้านในนะ จนกว่ามันสิแห้งน้ำมันสิแห้งจะสิได้ทาอีกเนาะ เอาประกอบเบิ่งดูเอาเข้าบ่เอา นี่ให้มันเข้ากันดีๆเด้อนี่เอียงลงมาให้มันเข้าเลย ตีนี่ก่อน ให้มันเข้าเลยตีนี่ก่อนล็อก โอเคโอเคเอาล็อกกันว่านี่ สวย กระคุ้มครับได้เล็กหนาฮะ เดี๋ยวก็ท่าตัวนี้เดี๋ยวประกอบเดี๋ยวก็เท่ๆครับผม ให้บ่าวแม็กทำการเทเดี๋ยวมื้อแลงนะจะมาแกะให้เบิ่งว่าเป็นลักษณะใดนะเข้ากันแก็บบอนะครับผมเข้ากันแก็บกึบกับบอนะ โอเคเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ ตอนนี้บ่าวแม็กก็ทำการหล่อไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมตัว นะ ตัวนู้นนะ ลืมใส่คาด้วยตัวนี้ นี่ครับท่อเก่ากับท่อใหม่ ขนาดเท่ากันนะครับผมขนาดเท่ากันสั่งทำให้มันคู่กันเลยนะครับยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับผมสั่งเป็น2ตัวนะทางไม้2ตัว ตัวเก่ามีตัวหนึ่ง ให้มันเป็น3รอเสาแรงให้มันได้6ครับ ก็เดี๋ยวเอามาก่อนครับงานด่วนครับใส่ด่วนนะครับผม ตัวนี้บ่าวแม็กก็ทำการรออยู่เนาะ อันนี้อีกเป็นอีกบ่อนึงครับเป็น50วงในคูณ40ถ้าเป็นขบวงนอกก็ประมาณ60นะ55ถึง60นะใหญ่กว่าท่อตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวให้บ่าวแม็กเทให้มันแล้วนะครับผมเดี๋ยวตอนแรกนะแรกคำๆหมดแล้วเดี๋ยวจะมาแกะแบบให้เบิ่งนะครับผม รอพร้อมนะครับผม หลังจากที่ เทแล้วเนาะต่อไปก็ แกะแบบออกมาครับก็ประมาณนี้ครับผมก็ได้แล้ว2ท่อนะฮะ กำลังรอไหมครับผมตัวนั้น แกะ นี่ครับผม ก็ เป็นการรอที่ เขาแบบที่โอเคครับผมเพราะว่าแบบมันกลมนะ มีความกลมมีความสูงที่ได้ตามมาตรฐานนะครับผม มาแม็กเอาปอกมาใส่ไหม ปอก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 10ท่อมื่นก็ได้8เนาะ8 9 10 11นึงราคาอีกท่อหนึ่งนี่เนาะ แม่นบ่วะ ท่อนั้นมันอันเดียวกันบ่ ตัวไหนไหม มันของตัวนี้บ่12 10 10 11มื้ออื่นกันอาจจะครบมั้งพระเจ้าสั่งไว้ มันคนละอย่างบ่ มันคือตามกัน
ต่ำนั่นเนี่ยมันสูง
โอ้โอเคโอเคอ่ะ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ โอเคครับผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับผู้ใดที่สนใจครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยเกือบล่มหน้ามึงนี่ <laughs> เอา ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับแม็กบ๊ายบายสวัสดีครับ โอ้หันหลังใส่พร้อมว่าแม็กนี่